สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเนาะเสาร์มื้อนี้อ่าบรรยากาศคึกคักนะครับผมมีการซื้อการขายกันหลายนะพี่น้องเนาะควายเหลืออยู่บ่หลายเด้พี่น้องผมมาช่วงท้ายตลาดนี้เหลือบ่หลาย <laughs> เพิ่นกำลังมาต่อรองบ่หอยทอมโอ้เพิ่นกำลังต่อรองโอ้บ่มันหมานเด้อมาเบิ่งหอยนั้นมาเปิดคลิปกับหอยนั้น
มามามาหมื่นพันต่อได้มาหัวหน้า หมื่นพันต่อได้หมื่นพันต่อได้เร็วดิ
<laughs> หมื่นพันต่อร้อยอันรอหรือสวย แม่สาวโอ้บักผู้น้อยบักผู้น้อย
ว่าหมื่นพันหมื่นพันต่อได้ต่อได้
หมื่นกับหนึ่งพัน โอ้อายุได้เลยเนาะอายุได้เลยหนึ่งหมื่นพัน
โอ้แกขากินนี่สบายเลย
ควาย <laughs>
ขาหมื่นห้าพันผู้ทอกตาดิ
โอ้ เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงสบาย
ว่าเอาไปเลี้ยงมาก่อนนะหัวหน้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้เอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดพี่น้อง
เออต่อได้ต่อได้ สุดยอดสุดยอดมามามาซื้อเด้อ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
โอ้ยบ่โทษผมมีครับ
ว้ายเอามาจากไส
มาจากบ้านครับมาจากบ้าน
บ้านหยัง
อำเภอสุวรรณภูมิครับ
โอ้สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาเนาะเพิ่นมาจากบ้านเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร
ครับไปเฮานี่ครับ โอ้ยกับพี่โทษนี่มาแล้วหมื่นพันนี่
โอ้หมื่นหนึ่งพันเพิ่นว่าต่อรองได้
ต่อได้นี่โอ้ยมึงในกล้วยกล้วยขากินกล้วยแก่ขากินนี่
อ่า
สุดยอดเลยนี่เนาะ
<laughs> เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
โอ้ยไม่ได้ของของเราตัวนี้
โอ้ได้ไปเบิ่งหอยแฮกพ่อหอยเอ่อว่าพอแตะเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันมันพอแตะได้ควายเผือกมาเพิ่นซื้อหรือเพิ่นขายพอแตะ
เขาไม่ขึ้นอยู่เขารุ่มใจเจ้าเลย
พอแตะซื้อหรือขายเดี๋ยวนี้
ขาย
ป้าได้ขายแล้วบ่นี่
บ่ยังอยู่ตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้ยเผือกหน่อยงามงามโอ้บ่
คอยผู้ประหันคอยบ่เห็นมาตอนน่ะ นั่นคอยผู้ประหัน
โอ้ยงามครับพี่น้องงาม
หมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้
เอออยาก
โอ้เพิ่นอยากหมื่นห้าพัน
เออบ่เบาหลายผู้เอามาผู้เอาต่อไปห้องหลายก็เก่ากับบ่ว่ากัน
โอ้ โอ้แต่ว่ามื้อนี้อยากได้หาซื่อๆ
สร้างเพียก
หนึ่งหมื่นห้า
เออขวัญ
สีสันดีเนาะ
ขวัญคูขวัญคูเวิร์ด
เกี้ยงเกี้ยงคักเนาะ
ขวัญบ่เดียวขวัญคู
หางก็งามของหอยแฮะอ๋อของหอยแตะเพิ่นพี่น้องโอ้
ยุ่งกับซีของพอจะแตกคนหูนี่ล่ะ
โอเคเลย โอ้งาม
ว่าไม่คนกู
สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
เออ
ควายดอนงามอ่า
หมื่นห้าพันอยากบอกเขาคลิปเพิ่นไป
<laughs> เสียวกับมันหนึ่งหมื่นห้าพันอยาก โอเค
ก็ต่อคนให้สามพัน
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่
สามพันหา
โอ้ โอ้
สี่พัน
อ่ะ
ไปห้องหาบ้านจะสอนมันจะลง
ขออนุญาตเบอร์โทรกัน
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามพอแตะควายหน่อยควายถือควายงาม
พอจะแตกค่อยน้อย ค่อยงามค่อยถือ
บ้านสะพือ
ตัวสุดท้ายเลย
<laughs> โตสุดท้าย
เออออกไป
แม่สาวเผือกหน่อยเพิ่นพี่น้อง <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆหวานครับผมอ้าวได้ผู้ใหญ่มาแต่ไสอีกว่านี่
เอาเขาคลิปให้เพิ่นแน่
เปิดจักบาท สี่สิบเจ็ดป้าดใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพูดน่ะเบื้องหน้าตาตนโตแข้งขาของแท้เพิ่นว่าแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้โอ้ยพี่น้องพูดน่ะใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกพี่น้องพูดน่ะ <laughs> สี่สิบแปดเพิ่นว่า <laughs>
ห่างก็ไม่ต้องต่อ
เออห้อยเวียดเพิ่นหยอกอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นอีก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สองสามสองสาม
สองสามสองสาม
อำนาจฟาร์ม
อำนาจฟาร์มคำเขื่อนแก้วยโสธรโตบักใหญ่สี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้ใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาเอาเป็นพอขอบพอคุ้มฝูงได้พี่น้องเนาะต่อรองได้เนาะ อ่ะ
ไถนาอัดฟางติดต่อได้เลย
ตัวติดต่อได้เนาะโอเคอำนาจฟาร์ม
มีรถอัดฟางด้วย
มีเบิดทุกอย่างฟาร์มเพิ่น
มีทุกอย่างครบวงจร
สุดยอดครบวงจรโอเคอ่ะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
เกษตรกร
ห้อยนั่นคือเหลือหลายแท้มื้อนี้ ห้อยเอไปใส่ล่ะ
เอ๊ะไปเฮ็ดใบอ้าย
โอ้ได้ขายหลายแล้วซะบ่
โอ้ยบ่หมานบ่หมานขายออกไปเนี่ยพอได้
อ้าว เออพอได้ขายเนาะพอได้แม่เบิดบ่ซุ่มนี่
แม่แม่สองผู้ตัวหนึ่ง
ใส่ตัวผู้
นี่ผู้น้อย
โอ้ตัวผู้น้อยเปิดจังไดตัวผู้น้อยนั่น
โอ้ยว่าหมื่นห้าร้อย
โอ้งามเนาะโอ้ให้หลอดหมื่นแต่ว่างามเด้พี่น้องผู้น้อยงามงามพี่น้องรูปรอดีเนาะสีสันก็ดีพี่น้องหน้าตาโตๆกระบาลใหญ่เด้พี่น้องผู้น้อยนี่รอดีหมื่นก็ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้องซื่อๆเพื่อต่อแม่สาวนี่ล่ะ
แม่สาวนี่ก็อยากหมื่น
หมื่นซื่อๆนี่บ่โอ้หมื่นสี่พันห้าเด้หมื่นสี่พันห้าร้อยเดี๋ยวจังสิไปเบิ่งทายมันแม่ใหญ่ขึ้นมาล่ะ
ตอนนี้หมื่นหกพันห้า
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องใหญ่ขึ้นมาเนี่ยตัวนั้นหมื่นก็ห้าร้อยบักผู้น้อยงามๆนั่นหอยเอมาแล้วตัวนี้โค้มบ่นี่
โอ้ยตัวนี้แม่มันเพิ่น
โอ้แม่มัน
หมื่นกว่าบาทมันบ่ได้ถือค่ากัน
เหลือเท่าไหร่
ว่าจะเอาสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นหก
สองหมื่นสามสองหมื่น
ท้องได้พี่น้องตัวนี้ท้องบักใหญ่ได้พี่น้องท้องบักใหญ่เลยพี่น้องวงเขาเพิ่นพี่น้องสองหมื่นหกเพิ่นอยากได้พี่น้องพูดอ่ะบักใหญ่เลยท้องบักใหญ่พี่น้องสองหมื่นหกพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่เลยพี่น้องสองหมื่นหกบ่ธรรมดาอ่ะสองหมื่นหกบักใหญ่สองหมื่นหก บักภูนี่แม่นอยู่บ่ เท่าไหร่
อย่างหมื่นสาม
หมื่นสามโอ้ผู้นี่อายุแจพี่น้องอายุแจได้เลยหมื่นสามเพิ่นว่าตัวนี้แม่นะสาวหน่อยเนาะ
ราคาเดียวกันหล่น
สิบสามราคาเดียวกันพี่น้องสิบสามคือกันของหอยนั่นมื้อนี้ตัวนี้เด้
นี่หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดโอ้บักใหญ่เด้พี่น้องหมื่นเจ็ดพี่น้องแต่ว่าแยกลูกมาอยากอันนี้จักหน่อยเอาไปใส่หญ้าใส่ฟางสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ราคาพ่อต่อรองเพิ่นแต่ว่ามานั่นสองหกเนาะมานั่น โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยนั้น
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
หกสี่หกแปด
หกสี่หกแปด
สามหนึ่ง
สามหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นใดพี่น้องเหลือหลายอยู่มื้อนี้ฟ้าวโทรมาก็ได้ขายไปบ้างเนาะโอเคมันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เหลือตัวเดียวตัวนี้พี่น้องบักเผือกเพิ่นเอาไปแล้วตัวนี้เอ้า คือเหลือสองตัวคือเก่า เผือกไปใส่แล้วมันกลายเป็นสีอย่าง <laughs> เผือกจำนายแล้วมันมาอีกสีหนึ่ง โอ้สีนี่ตัวใดตัวนี้เปิดจังไรนี่ หมื่นเจ็ดตัวนี้หมื่นเจ็ดพี่น้องแม่สาวหน่อยสูงขึ้นมาจังน้อยพี่น้องหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกต้นโตดีอยู่เด้พี่น้องแม่สาวหน่อยหน้าตาดีอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ได้เบิดพี่น้องสีสันก็ดีหุ่นดีพี่น้องควายตัวนี้ สิบเจ็ด โอ้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามอยู่ได้พี่น้องบ่ธรรมดา อ้าวตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็คือ เศร้าเอ็ดเออเศร้าเอ็ดยังเศร้าเอ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่างามเด้พี่น้องตัวนี้ อ่ารับประกันความงามเบิ้งตัวจริงละงามสีสันดีแข้งขาดีเบอร์เศร้าเอ็ดสิบเจ็ดเอาขออนุญาตเบอร์โทรอีกครั้ง ศูนย์หกสาม ศูนย์สองสี่ สี่หกสองห้าพี่น้องผู้ใดสนใจกับฝากโทรมาต่อรองเพื่อนใดพี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผม งานต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอีกทางหนึ่งพี่น้องโซนทางพี่ อ่ะ เบิ่งต่อ แม่สาวหน่อยทั้งสองตัวนี่เพิ่นสะดวกว่าเนาะพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยขาน้ำเลี้ยงจังหน่อย ท้ายตลาดช่วงนี้พี่น้องเนาะท้าย ขออนุญาตครับผมแม่สาวหน่อยเปิดจังไดครับ
ตัวละเก้าห้า
ตัวละเก้าสิบห้าเนาะตัวละ เก้าพันห้าร้อย พี่น้องสองตัวแม่สาวหน่อยทั้งสองตัวนั่นตัวนั้นสีเหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวละบ่พอหมื่นทั้งสองตัวพี่น้อง อ่าตัวละบ่พอหมื่นทั้งสองตัว อ่าเพิ่นมีเบอร์โทรบ่สะดวกบ่
พูดเด้เบอร์โทร
ใช่ก่อนครับ
ห้อยฟ้าง
ห้อยฟางพุ่นโอ้ของห้อยฟางบ่เด้อของห้อยฟางพี่น้องตัวละเก้าสิบห้า โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปขอเบอร์โทรกับห้อยฟางพี่น้องผู้ใดสนใจควายแม่สาวหน่อยคู่นี่โคมนี่พี่น้องเดี๋ยวไปหาห้อยฟาง เพิ่นยังเบิดบ่ซุ่มนี่ของห้อยฟาง ยังเบิดบ่ซั่น ขายก็มีแล้วแต่ว่าเพิ่นผูกไว้เนาะเพิ่นผูกไว้เดี๋ยวห้อยฟางเพิ่นไปใส่ละ อ่ะเดี๋ยวห้อยฟางเพิ่นกำลังอ่าผูกควายหน่อยอยู่ยังหลายอยู่ของห้อยฟางมื้อนี้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางพี่ ผูกอยู่นี่ได้ขายเบิดละมาแล้วบ่ห้อยแหก เอาขึ้นเอาขึ้นรถล่ะ มาแล้วบ่ห้อยฟาง
ครับขายไป
มาแล้วตัวนี้
ขายไปเรื่อยๆครับผม
เท่าไรตัวนี้ขายไป
ขายห้าพัน
เฮ้ย ห้าพันเซื่อๆนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเบอร์โทรก่อนอันแม่สาวหน่อยสองตัวนั่นเพิ่นว่าตัวละเก้าพันขออนุญาตเบอร์โทรห้อยฟางว่าซั่น
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดหก
หกแปดหก
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์เพิ่นกำลังเอาควายไปส่งพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ บ่ทันได้ขายจักตัวสิบ่ให้แฮง โอ้ยห้อยแฮงบ่ทันได้ขายจักตัว เอาไป งามเนาะควายตัวนี้เนาะงาม เพิ่นเพิ่นซื้อไปเท่าใดเนาะนี่ สามหมื่นกว่าพี่น้องเพิ่นซื้อไปแล้วสี่หมื่นกว่า <laughs> เอามือตบเอาเอามือตบก้นอ่า โอ้มาทางพี่พี่น้องมาทางพี่ควายผู้ใดเนาะผูกอยู่ทางนี้พี่น้อง เผือกน้อยผูน้อย จุ่มนี่หมานกันคักแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยไปจังไดคือไปทำหมานคักแท้โอ้ยปู่สวัสดีครับหมานได้คันว่างเสือกจังสิถือว่าหมานเบิดแล้วเด้หมานว่าซั่นหมานแนวซั่นเนาะหมานน้อยๆหมานบ่หลายเนาะโอเค จุ่มเฮา อันมาละเทื่อนึงตาเช้าก็ไปส่งหลานโรงเรียนก็มาอีกเทื่อนึง <laughs> ห้อยปูก็หมานแล้ว อ่าอัน กำลังสิเมื่อบ่โอ้กำลังสิเมื่อตุ่มกันอันยังแต่ห้อยแสน
ห้อยแสนไปสัมผัสบ่เนี่ย
โอ้ห้อยแสนอันควายงามเพิ่น เพิ่นหันหลังให้เพิ่นบ่ได้ถือเบียร์มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ถือเบียร์บ่เป็นจังไดเพิ่นบ่บ่บ่ทายเพิ่นอารมณ์บ่จ่อยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ถือเบียร์ธรรมดาเพิ่นสิถืออยู่มือนึง <laughs>
โอ้ยข้าเมื่อยนะถอนเลย
ซ้ำนี่ ข่อยเอาไปกินไว้วันปีใหม่ข่อยจังสิ
โอ้กล้วยเขาเคยโดนไปถอนไปลงกล้วยแห้งดัง
สองเดือน
ที่รูปไล่ไปเลย
เป็นยังไงก็ พี่หนาวหันหลังหันข้างให้หมูปานไปเข่งปานปิ้งไปเข่งว่าท่านร้อยแสน
เบิ่งเน่ในห้อย เบิ่งเน่ในห้อยนี่ไม่จะได้ผู้ขาผู้มาขามาขายเบิ่งเน่เพิ่นบ่จักนางไห้นางหัวก็ว่าอยู่ราคากล้วยบ่เป็นราคาให้
ห้อยบอลมาล่ะ มาแล้วบ่
กินทอด
ห้อยองยังอยู่บ่
ยังเหลือเยอะ
ห้อยเหลือนี่บ่แม่ลูกนี่บ่ไปหาห้อยองขออนุญาตทาง แม่ลูกเปิดจังได แม่นแม่ลูกกันอยู่บ่โอ้บ่แม่น
บ่บ่บ่ตัวนั้นแม่ท้องคนละอย่าง
โอ้ตอนแม่ท้องเปิดจังไดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ของห้อยของผู้ใดก็ได้เพิ่นมาผูกนี่ห้อยออยบ่
ของผม
โอ้ของห้อยแฮกโอ้ของห้อยอันอง
ซื้อไปที่ไม่ไปขากิน
โอ้ซื้อบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อไว้ห้าพันไปขาไว้ทีมไว้ปีใหม่จังสิขา
โอ้อ้วนข้างนอก ห้าพัน บ่นี่ซื้อ
ปีใหม่จังเดียวแต่ปีใหม่จังเฮ็ดไหม
โอ้ โอ้ ห้าพัน เพิ่นซื้อไว้พี่น้องตัวนี้พี่น้อง
ซ้ำฮอดปีใหม่มันสิบ่ เต็มบ่จ้ะว่า
ไว้อีกเดือนสองเดือนอีกสองเดือนเต็มนั่นแหล้ว
ซื้อไปให้ลูกน้อง
โอ้
ปีใหม่ให้ขามันขายกินเลย
โอ้
พวกที่เลี้ยงควายอยู่คอก
โอ้พวกอยู่คอกอยู่ฟาร์มแม่ใหญ่เปิดจังไดก่อนนั่น
แม่นี่แม่ท้องครับ
ท้องเท่าไหร่
ตัวนี้ผมเปิดไปอยู่สี่กว่า
สี่เท่าไหร่ สี่เท่าไหร่ก่อนสี่หมื่นห้าพี่น้องห้อยโอ่งเพิ่นเปิดไว้สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ยปีใหม่สิไปเยี่ยมห้อยโอ่งเด้อ <laughs> ไปฟาร์มโลดเนาะ <laughs> สิไปหาห้อยโอ่งเด้อปีใหม่นี่อุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง สุดยอดเลยเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องอุ้ยแม่บักใหญ่งามครับพี่น้องพูดอ่ะต้นโตสูงร้อย
ร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สิบสามปื๊ดแม่ท้องนี่พี่น้องนี่ท้องบักใหญ่เลยพี่น้องต้นโตสุดยอดเลยหน้าตาสวยครับ
ครับต้นนั้นแม่ลูก
สี่สิบ
ผมเปิดไปสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพี่น้องตัวนี้เด้อ
ท้องหกเดือนครับ
ตัวนั้นแม่ลูกลูกแม่บ่
นี่นะร้อยสี่ห้า
ร้อยสี่สิบห้าตัวนั้นพี่น้องลูกตัวผู้ลูกตัวผู้นอนอยู่นี่พี่น้องลูกงามงามพี่น้องเปิดจังไดบาดนี่
ตัวนั้นผมเปิดไป
หกหมื่นเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้แม่งามเด้พี่น้องตัวนั้นแม่งามงามพี่น้องขนาดให้ลูกแล้วยังงามอยู่เนาะ
ครับ
อุ้ยบ่ยุบเลยพี่น้องใจลูกแล้วยังลูกงามงามพี่น้องลูกนอนอยู่นี่พี่น้องนี่ลูกเพิ่นพี่น้อง
เขาใหญ่เลย
อุ้ยเบิ่งลูกเพิ่นหน้าเขาใหญ่ครับลูกชายได้พี่น้องลูกชายงามงามสีสันดีนั่นแม่เพิ่น หกหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่นี่โคมนี่โคมนี่สี่สิบห้าอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยอง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์ครับ
สามสามแปดศูนย์หอยองจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลอุบลราชธานี
เท่ได้หน่อยม้วนมันเลี้ยงอยู่คอก
ปิยวัฒน์ฟาร์ม
เลี้ยงอยู่ฟาร์มเดี๋ยวเอาไปทาเขาเลยปีใหม่นี่
ปีใหม่สิไปหาเด้อหอยบอนเด้อ ปีใหม่สิไปบันล่องนำคุณไปเอ้าบ่แม่นหอยบอนนึกว่าหอยบอน ลูกน้องหอยองอ่ะ
ซื้อไปห้าพันมาย่ามเขาปีใหม่สิกินกันเนี่ยมัน
โอ้ ใหญ่กว่านี้อ้วนกว่านี้แล้วย่ำนั่นเนาะอ่ะมันหมาเด้อหอยองเด้อขอบคุณหลายๆ อ่ะ เพิ่นหมานกันแล้วพี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายช่วงสุดท้ายก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินำกันสวัสดีครับ